สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่ที่ฮ่อมโด่ฟาร์มนะครับ มีมาเที่ยวกัน
นี่ค่ะ อันนี้ห้องอาหารนะคะ
พ่อพ่อไปไหนแล้ว ให้หอมมาแล้วจุ๊บทีเดียวเลยค่ะ
นี้เป็นครัวฮ่อมโดนะครับ สำหรับท่านที่อยากมารับประทานอาหารที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูหอคอย ฮ่อมโด่ฟาร์มนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับผม ไปกัน อืม <laughs> นี่เป็นชิงช้า อะไรนะพ่อ ปนิน
ปลาสลิดปลากระสัน
อ๋อ
ตัวเล็กไหนครับปลาปลาปลาเนี่ย
ไม่เห็นว่า อืม ขอดูก่อนว่าถ่ายรูปหนูเป็นคนถ่ายรูปไม่สวยอ่ะ
ถ่ายให้หน่อยดิ
เอา
กล้องคุณก็ได้
นี่เขาถ่ายวิดีโออยู่นะนี่
กล้องพี่แนนเอ้ยกล้องพี่ปิงก็ได้
อ้าว
เอาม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 าปื้มถ่ายวิดีโอให้พี่ปิงก่อน
อย่าส่องหน้า <laughs>
สวัสดีครับ
อ๋อ ถ่ายพ่อ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่
เกินไปไหมไกลเกินไปไหม
เห็นตัวปลาเลยอ่ะ อ่ะ
นี่ถ่ายวิดีโอนะ
เออวิดีโอไง
ถ่ายตรงที่พ่อเดินไปในดอกเนี้ยสวย
ไปเดี๋ยวไป
ถ่ายไม่ทันพ่อแล้วพ่อเดินเร็วมาก
เหมือนตัวปลาเลยอะ
ไปกัน แนนถ่ายรูปหนึ่ง
เดินไม่ทันพ่อ
เขาต้องมายืนฝั่งนี้แล้วคุณถ่ายให้เขา
มันย้อนแสงเหรอ
ใช่ ตรงดอกมันเยอะๆเนี่ย
เออตรงนี้ได้อะแนน
เขาจะยืนตรงเนี้ย
เห็นไหม
อ่ะถ่ายรูปอยู่เหรอ
อืม
หลบก่อน เห็นไหมเห็นหนูว่า